สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะวันนี้นะคะนกก็เดินทางมาตามตัวเลขนำปู่ปริศนานะคะ มาฟังปริศนาธรรมนะคะเนาะแล้วปู่ก็จะเล่าความฝันนิมิตสู่ฟังนะคะเนาะค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องนกน้อยนำโชคในเด้อค่ะเนาะฝากช่องน้อยๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งแยงในเด้อค่ะเนาะที่ไหนดีที่ไหนเด็ดตัวเลขอยู่ไสเด็ดก็สิหามาฝากท่านผู้ชมมาแบ่งปันเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดนี้ก็16 ตุลาคมนะคะเนาะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะถ้ามักก็ซื้อถ้าบ่มักก็ผ่านได้นะคะท่านผู้ชมผ่านนะคะถ้าไม่ชอบค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังนำกันว่างวดนี้จะได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะค่ะ
ในช่วงเดือนนี้พี่น้องก็อากันคือมาต่ออายุ
ค่ะ
ต่ออายุเจ้าของนั่นแหละ
ค่ะ
รักษาศีลแปด
ค่ะ
ศีลแปดเนี่ยให้รักษาส่วนมากเนี่ยพ่อออกบ่ค่อยรักษาศีลแปดได้คือไม่ออก
ค่ะ
คนที่มารักษาศีลได้หลายเนี่ยแค่ไม่ออก50พ่อออกสิมีอยู่2คนเท่านั้นรักษาศีลแปดแต่ยังคือรักษาได้หน่อยๆนะผู้ชายบ่ใครเขาวัด
ค่ะ
รักษาศีลเขามีภาระเขาคือกันนี่ห้าเท่าเท่ามาเขาวัดเขาว่าได้จำศีลภาวนาได้ละ
ค่ะ
ศีลห้าศีลแปดเป็นพื้นฐานของเขาอีหลีอันเขาอยู่ในครอบครัวคือกันนี่แหละอันเขาบ่มีศีลห้าอยู่ในครอบครัวนี่ก็บ่มีความสุขเด้ภรรยารักษาศีลบ่ได้สามีรักษาศีลบ่ได้
ค่ะ
<coughs> ต่างคนต่างรักษาศีลได้อยู่นำกันบ่ได้แยกกันไปคนละทิศคนละทางโอ้นี่ล่ะคืนนี่บ่นึกว่าสิฝันเห็นอาจารย์นึกล่ะ
ค่ะ
อาจารย์ของหลวงพ่อนี่แต่ว่าเพิ่นตายไปแล้วเด้
ค่ะ
แต่ว่าเกี่ยวแต่ครูบาอาจารย์ยามใดเนี่ยก็แปลกอยู่เฮาก็เด้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็แปลกคันที่มันเป็นคันมันเป็นเลขแม่น985งวดนี้นะ985
โอ้ค่ะ 985ที่ค่ะ
เอ๊ะเสียงเด้อ985
ค่ะ
ซื้อดวงวาสนา
อืม
985 <laughs> โอ้เฮาก็มันไงเด้สิ985เด้
ค่ะ
ฝนตกดีบ่ทั้งบ้าน
จะตกดีอยู่ค่ะ
เห็นได้ดีไป <coughs> ตรง เท่านี้95คือนี่มันเป็นเฉลี่ย985
ค่ะ
อ่ะถึกเลย
ค่ะ อืม
<coughs> เสือเด้985เด้ เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปดมเพิ่น
ไปเร็ว
ค่ะ
<laughs> เออ
อืม
เออ เออเป็นวาสนามีเท่านั้น
ค่ะ
อายปรมัตถ์นี่ทำนั้นได้ฟันเนี่ยอาจารย์ก็ได้เพิ่นตายด้วยนะเพิ่นตกกุดตายได้อาจารย์ที่ว่าเนี่ยนะ
จ้า
อืม งวดก่อนที่มาหาปู่นั่นปู่ก็ว่าฝันเห็นอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ก่อน
ใกล้ๆกันเนี่ย
กล้วยสุก 90
ค่ะ เออ ค่ะ
เพิ่นตายเลยตกกุฏิตายเลย
โอ้ โอ้ค่ะ
อันนี้เนี่ย
ค่ะ
ตกกุฏิก็ตัง คันเฮาหรือมันก็อยู่ ต่อหมวดได้953ตัวเก่า
ค่ะ
นั่นขึ้นนะหลวงปู่เป็น8 ที่เราได้998
ค่ะ
นี่ ป่วยเนาะ
ค่ะ
เสียงศาสนาเนาะ
จ้า
ค่ะ
นะ
ให้โชคดีนะ
ขึ้น
เจ้าค่ะสาธุค่ะ
โชคดีนะกำลังจะต่ออยู่บ่
สาธุค่ะ
ในช่วงเดือนนี้พี่น้องก็พากันคือมาต่ออายุ
ค่ะ
เจ้าของนั่นแหละ
ค่ะ
รักษาศีลแปด ศีลแปดเนี่ย
ค่ะ
ให้รักษาส่วนมากเนี่ยพ่อออกบ่ค่อยรักษาศีลแปดได้คือไม่ออก
ค่ะ
คนที่มารักษาศีลได้หลายเนี่ยแค่ ไม่ออก50พ่อออกสิมีอยู่2คนเท่านั้นรักษาศีลแปด แต่ยังคือรักษาได้หน่อยๆนะผู้ชายบ่ค่อยเข้าวัด
ค่ะ
รักษาศีลเขามีภาระ เขาคือกันนี่ห้าเท่าเท่ามาเข้าวัดเข้าว่าได้จำศีลภาวนาได้ละ
ค่ะ
ศีลห้าศีลแปดเป็นพื้นฐานของเฮาอีหลี คันเฮา
ค่ะ
อยู่ในครอบครัวคือกันนี่แหละ คันเฮาบ่มีศีลห้าอยู่ในครอบครัวนี่ ก็บ่มีความสุขเด้ ภรรยารักษาศีลบ่ได้สามีรักษาศีลบ่ได้ <coughs> ต่างคนต่างรักษาศีลได้อยู่นำกันบ่ได้แยกกัน ไปคนละทิศคนละทาง โอ้นี่ล่ะคืนนี่บ่นึกว่าสิฝันเห็นอาจารย์นี่แหละ
ค่ะ
อาจารย์ของหลวงพ่อนี่แต่ว่าเพิ่นตายไปแล้วเด้
ค่ะ
แต่ว่าเกี่ยวแต่ครูบาอาจารย์ยามใดเนี่ย ก็แปลกอยู่เฮาก็เด้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็แปลกคันที่มันเป็น คันมันเป็นเลขแม่น985งวดนี้นะ
โอ้ค่ะ
985
985สิค่ะ
เอ๊ะ เสียเด้อ985
ค่ะ
ซื้อดวงวาสนา
อืม
985 <laughs> เออ โอ้เฮาก็มันไงเด้ สิ985เด้
ค่ะ
ฝนตกดีบ่ทั้งบ้าน
จะตกดีอยู่ค่ะ
เห็นได้ดี ไป จอง ท่านเนี่ย95คือนี่มันเป็นจังได๋985
ค่ะ
อ่ะถูกเลย
ค่ะ อื
<coughs> เสือเด้985เด้
ม
เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปดมเพิ่น
ไปเร็ว
ค่ะ
<laughs> เออ
อืม
เออ เป็นวาสนามิเท่านั้น
ค่ะ
อายปรมัตนี่ทำนั้นได้ฟันเนี่ยอาจารย์ก็ได้เพิ่นตายด้วยนะเพิ่นตกกุฏตายได้อาจารย์ที่ว่าเนี่ยนะ
จ้า
อืม งวดก่อนที่มาหาปู่นั่นปู่ก็ว่าฝันเห็นอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ก่อน
ใกล้ๆกันเนี่ย
กล้วยสุก 90
ค่ะ เออ ค่ะ
เพิ่นตายเลยตกกุฏิตายเลย
โอ้ค่ะ
อันนี้เด้
ค่ะ
ตกกุฏิก็ตัง คันเฮาหรือมันไปอยู่ ต่องวดได้953ตัวเก่า
ค่ะ
นั่นขึ้นนะหลวงปู่ว่าเป็น8 ที่เราได้9 98
ค่ะ
นี่ <coughs> หวยเนาะ
ค่ะ
เสียงศาสนาเนาะ
จ้า
ค่ะ
นะ
ให้โชคดีนะ
ขึ้น
เจ้าค่ะสาธุค่ะ
โชคดีนะกำลังจะต่ออยู่บ่
สาธุค่ะ ค่ะสรุปนะคะเนาะปู่ปริศนานะคะงวดนี้นะคะ เบิ่งที่กระดาษน้อยๆเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะที่เป็นห้อยปากกานะคะ ปู่เขียนให้นะคะอันนี้เป็นลายมือปู่เขียนให้750 740นะคะแล้วก็953 985นะคะเนาะปู่เขียนให้แต่3ตัวนะคะก็พิจารณาเบิ่งนะคะบางครั้งก็เข้าทั้ง3ตัวเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ นะคะ เน้นที่740 953 985เนาะค่ะเนาะที่ปู่เขียนให้นะคะที่มีขีดถือ3อันนะคะเนาะ ค่ะ750 740 953 985ถ้าผู้ใดมัก3ตัวก็ซื้อได้นะคะเนาะ ค่ะส่วนฝั่งซ้ายมือนี่ก็ เป็นห้อยปากกาที่นกเขียนเองนะคะห้อยของแม่หมูเขียนนะคะ ให้โตชัดขึ้นนะคะ 985 750 740 953 ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะไปซื้อเลขท้าย 3 ตัวนะคะท่านผู้ชมนะคะ หรือว่ารางวัลที่1นะคะ ขอให้ถือรางวัลที่1กันทุกคนเด้อค่ะ รางวัลใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเนาะฝากไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะลำลำรวยๆเด้อค่ะ